ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยท์ สวัสดีค่ะคุณผู้ดู วันนี้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยท์ไม่เบี้ยวนัดแน่นอน อีกสามวันเท่านั้นเราจะได้ดูละคร นางนาคสะใภ้พระโขนงกันแล้วทุกคน ตามที่สัญญากันไว้ว่าจะพาไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง วันแรกของวันที่เหลือ ทั้งจะพาไปเมาส์มอยกับน้องไมค์เราได้ส่งคุณกวางสายเอี้ยมไปบุกกองอีกเช่นเคย ไปค่ะคุณกวางสายเอี้ยม
ไฮไลท์บันเทิงในวันนี้นะคะ กวางพาคุณผู้ชมมาบุกเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี วันแรกของวันที่เหลือของน้องมายด์ โฟร์อีฟ เห็นหม้อแม่นาคแบบนี้น้องมายเป็นนางเอกเรื่องนี้นะคะนางนาคสะใภ้พระโขนงที่กำลังจะ on air ทางช่อง Workpoint เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในรวมไปถึงพูดคุยกับน้องมายกันเลยค่ะ ไปเลย
ฉันจะอยู่กับพี่มาก ความตายจงไป
ดุจัง
ความตายจงไป
มีแรงแล้วค่ะ ไปทำงาน ทำงาน ทำงานต่อ
จะทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ จะกี่พรุ่งนี้อยู่ตรงนี้นะเธอ จะนานแค่ไหน เอ็ม วี วันนี้มาถ่ายกันอ่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ก็คือเป็นเพลงวันแรกของวันที่เหลือค่ะ โดยที่ original เป็นเพลงของ โฟร์อีฟ ค่ะทุกคน เย้ ใช่ก็โดยส่วนตัวแล้วค่ะ หนูชอบเพลงนี้มากๆอยู่แล้ว แบบชอบที่สุดของ โฟร์อีฟ อยู่แล้วด้วย แล้วพอรู้ว่าเพลงนี้ถูกเอามาแบบ arrange ใหม่เป็นเพลงประกอบละครเรื่องนี้ยิ่งแบบยิ่งมีความหมายอะกับเรา เพราะว่าเฮ้ยเราชอบเพลงนี้อยู่แล้ว แล้วพอเรามาเล่นละครเรื่องนี้ก็ได้เอาเพลงนี้มาร้องในเวอร์ชันแม่นาคอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนูว่าตัวเพลงเองอะค่ะ มันมีความเป็นแม่นาคอยู่แล้ว
อืม
สูงมาก
เออบังเอิญบังเอิญว่ามา
ใช่บังเอิญมากค่ะ เพราะว่าวันแรกของวันที่เหลือใช่ไหมคะ
ลิงก์กัน
มันเป็นการบอกถึงความรัก ที่แบบลึกซึ้งขอบคุณอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันแบบวันแรกของวันที่เหลือ จริงๆแล้วมันไม่เหลือแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็แบบถูกเอามาเล่าในเวอร์ชันที่แบบเศร้า
อืม
โอ๊ยเศร้านั่นแหละค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะน้องไม้ใครไม่ซึ้งเอาไม้มาฟาดดิฉันได้เลย เรียกว่าทุ่มสุดตัวจริงๆค่ะน้องไม้แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วอยากฟังแบบเต็มๆ กดเข้าไปฟังได้เลยนะคะทางช่อง YouTube Workpoint Music and Artist วันนี้ขอตัวไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ก่อนนะ เจอเจอกันสัปดาห์หน้าจะมีโมเมนต์อะไรมาให้ชมติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิง Workpoint
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรง
ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร Workpoint ครับ